สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าภายในร้านนะครับที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขา1นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับวันนี้เรามาอัปเดตที่หน้าร้านนะครับ ที่สาขา1นะครับตลาดท่ามะเขือนะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันในช่องทางที่ท่านได้รับชมทุกช่องทางนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูจากทางด้านริมสุดทางด้านนี้นะครับ สวยๆนะฮะคันนี้ LC 708 SP นะครับคันนี้ ยางใหม่4เส้นนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อม ตัวนี้จะเป็นโรตารี่นะครับลูกค้าใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่ยางใหม่4เส้นรถจดทะเบียนปี57สวยๆเลยครับคันนี้เก็บงานสีให้เรียบร้อยหมดเลยเช็คตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับชุดคันหน้าเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับคันนี้ราคาที่ 475,000 บาทนะครับ 475,000 บาทสวยจริงๆฮะคันนี้โอเคเลยแถมท่อเลสให้ด้วย ถัดมานะครับคูโบต้า L 4708 นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 55 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะฮะเก็บงานให้เหมือนกันนะครับคันนี้ ราคาพิเศษครับ 395,000 บาทนะครับ 395,000 บาทนี่เลย 47 อันนี้ตัวธรรมดาเนาะ ต่างกันที่โครงหลังคานะครับเนี่ยโครงหลังคากลม ตัว SP ก็จะเป็นโครงหลังคาเหลี่ยมนะครับรุ่นใหม่ ถัดมาคูโบต้า L 3608 นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 53 นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับคันนี้ราคาพิเศษเหมือนกันนะครับ 285,000 บาทนะครับ 285,000 บาทใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับ L 3608 นะครับ เก็บงานให้เหมือนกัน34แรงครับตัวรถพร้อมโรตารี่นะครับ 195,000 นะครับรถเช็คตรวจเช็คปรับสภาพให้นะครับ 195,000 L 4508 นะครับตัวรถพร้อมโรตารี่ยางหลังใหม่นะครับ 275,000 บาทนะครับ 275,000 บาท ถัดมาด้านในนะครับผม ด้านใน โอ้นี่เลย MU ฮะคันนี้ MU 4902 นะครับรถจดทะเบียนปี 63 นะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับคันนี้ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับ 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทนี่เลย MU 49 ตัวนี้จัดโปรอยู่นะฮะ 499,000 บาทนะครับราคาก็ต่อรองได้อีกนิดหน่อยนะครับส่งฟรีใน300กิโลเมตรแรกนะครับเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอลอย มาตัวนี้ครับ47 SP นะครับคันนี้ก็ราคาประหยัดนะครับ 450,000 บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับลูกค้า 450,000 บาทเอาหลบไปข้างใน 4018 ยางใหม่4เส้นนะครับใบมีดใหม่นาซ่านะครับนี่เลย ใบมีดนั้นหน้าใหม่ผานพวนด้านหลังก็ใหม่นะครับ คันนี้ ราคาโปรนะถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้จะเป็นราคาโปรเหมือนกัน อุ้ยเละครับช่วงนี้ฝนตก ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยอ๋อ385,000ครับใบมีดด้านหน้าใหม่ผานพวนใหม่ครับนาซา จัดให้ครับ385,000ครับ40แรงม้า ว้าสนใจก็ติดต่อมาได้36แรง นะครับ36แรงคันนี้ ด้านหลังเป็นอะไรโรตารี่แล้วมั้ง น่าจะเป็นโรตารี่นะ อ๋อโรตารี่ครับ285,000ครับเช็คปรับสภาพให้ นะครับ นี่เลย36แรงตัวรถพร้อมโรตารี่ ท่อลั่นๆนะครับ ถัดมานี่เลยข้ามค่ายมา ที่อิสกินะครับ NT 540 40แรงม้านั่นเองครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับราคาโปรโมชั่นนะครับตัวนี้ 295,000 บาท 295,000 บาทรถปี58นะครับ40แรงมีเทอร์โบ36พร้อมชุดบุ้งกีนะครับบุ้งกีมาตรฐานนะครับปากเล็กนะครับไว้ตักหินตักทรายเนาะอยากเปลี่ยนเป็นปากใหญ่ตักการเกษตรก็เปลี่ยนปากได้นะครับ ตัวรถพร้อมชุดบุ้งกีนะครับ เท่าไหร่เอ่ย คันนี้ พร้อมชุดบุ้งกี โอ้320,000ครับ พร้อมชุดบุ้งกี320,000นะครับ36แรง แล้วก็มานี่โอ้นี่อันนี้เสร็จใหม่มันมาดนะครับยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับแต่ฝนตกเละไปซะแล้ว ยันมา49แรงม้า นะครับ49แรงรถเช็คปรับสภาพ คันนี้ใบมีดหน้าพร้อม อะไรวะ พร้อมผานพรวนนะ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นผานพรวนนะครับ ใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนอันนี้ยังไม่ได้ตั้งราคาเนาะ ใบมีดหน้าพร้อมผานพรวน ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ365,000 บาทนะครับ365,000นะครับยางใหม่4เส้นนะครับ ยางใหม่4เส้น365,000เดี๋ยวรอคลิปรีวิวอีกทีนึงนะครับคำนวณยังไม่เสร็จ <laughs> คร่าวๆนะครับ365,000นะครับบวกลบบวกลบ4018เหมือนกันครับคันนี้ใบมีดด้านหน้าคันล่างพร้อมกาดนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น โรตารี่นะครับคันนี้ เป็นรุ่น40แรงนะครับ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่385,000นะครับ385,000 B2440 นะครับ220,000 บาทนะครับ24แรงม้าตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยติดตั้งให้ใหม่ ก็ยังมีรถหลากหลายรุ่นนะครับที่สาขา1เนาะใครที่ต้องการหารุ่นไหนนะครับ มีสาขา2สาขา3นะครับต้องการอุปกรณ์ต่อพ่วงก็ติดต่อมาได้ อ้าวพี่ใหญ่อีกตัว คูโบต้า M5000 นะครับใบมีดด้านหน้าใหม่ ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับคันนี้355,000 บาทนะครับ ใบมีดด้านหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ผานพรวนนะครับคันนี้ไม่ได้ติดใบดันมาเนาะให้ยางใหม่4เส้นนะครับโอ้โหโคตรคุ้ม355,000 บาท ถัดมา40แรงอีกตัวครับเป็นใบมีดคันโค้งนะครับตัวนี้พร้อมโรตารี่ พร้อมโรตารี่ 385,000ครับ พร้อมโรตารี่ เอาด้านใน คุณปู่เมสซี่นะครับ185ใบมีดด้านหน้าพร้อมผันพวน 165,000 บาท แชมป์ตามสภาพนะครับคันนั้น 45,000ครับผมแชมป์ CX 484 ตามสภาพใครเอาไปปั้มเอาไปทำอะไรก็นี่แหละครับ 45,000 ตัวเปล่า ไม่มีค่าขนส่งนะมีค่าขนส่งนะครับ สนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับนี่ชุดใบมีดด้านหน้าจากค่ายนาซานะครับเป็นคันล่างนะครับใส่คูโบต้ายันมาก็มีนะครับยันมา45 49 51นะครับคูโบต้า34 36 40 47 45 47 50โอ้โหมีหมด <laughs> ชุดใบดันนะครับโรตารี่จากค่ายนาซานะครับแล้วก็จากค่ายฟาร์มเทคนั่นเองนะครับนาซาก็จะมี2ขนาดนะครับนาซามีทั้งหมด3ขนาดนะครับมี85เซนนะครับ 36,500 แล้วก็ 1.6 เมตรนะครับ แล้วก็ 1.8 เมตรนะครับส่วนค่ายฟาร์มเทคมีทุกขนาดนะครับตั้งแต่85เซนนะครับยัน2เมตร40นะครับ มีหลากหลาย ขนาด กับรถแทรกเตอร์ในไทยนะครับ ก็ฟาร์มเทคนั่นเอง ผันพวนจากค่าย CS นะครับ จากค่าย CS ก็มีนะครับ ผันพวนผันบุกเบิกนะครับผันพวนจากค่ายนาซานะครับ ตัวตัดหญ้านะครับจากค่าย CS จากค่ายนาซานะครับโอ้หลายอย่างแวะมาชมเอาฮะ สนใจต้องการสอบถาม รายละเอียดก็โทรมาสอบถามได้นะครับวันนี้เรารีวิวเพียงเท่านี้นะครับฝากไว้ด้วยครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ สาขา1ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับโทร 087-522-3883 095-339-9988 นะครับ มาชมรถมาทดลองขับกันได้นะครับช่วงนี้มีราคาโปรโมชั่นหลายคันเลย อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับก็มีให้ท่านเลือกนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนขอติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ